I didn't choose to lead.
สวัสดี ค่ะน้องๆ วันนี้ก็มา พบกับพี่ควีนอีกเช่นเคยนะคะ
Leadership chose me.
วันนี้พี่ควีนจะพามาดูกิจกรรมอะไรนะ แน่นอนพี่ควีนต้องมีกิจกรรมดีๆให้น้องๆได้ดูแน่ๆ นั่นก็คือตู้ Lucky Royale นั่นเองค่ะ นี่เลยชุด Densho และปืน AC80 นี่คือชุดที่พี่อยากได้ที่พี่หมายปองไว้สักพักหนึ่งแล้วนะคะทุกคน สวยมาก ที่พี่อยากได้มากที่สุดก็คือนี่เลยค่ะ ทรงผมสวยมาก พี่ชอบทรงผมแบบนี้มาก มันเหมือนในชีวิตจริงอะแต่ต่อให้ชุดจะไม่เหมือนในชีวิตจริงก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าทรงผมสวยมาก โอเค ทุกคนนี่ค่ะ แล้วก็รางวัลรองของมาก็คือเป็น AC80 อัตราการยิง 1 ระยะ 2 นะคะ ก็แต่ก็ลดความเร็ว reload เนาะแต่ AC อ่ะสำหรับใครที่แบบเป็นสายลากหัวอยู่แล้ว เอ้ยไม่ใช่สายลากหัวดิ สายไฮไลท์ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เอาของ2ชิ้นที่น้องๆไม่ต้องการออกนะคะ ซึ่งพี่มีตัวระเบิดอยู่แล้วนะคะ พี่ก็จะไม่เอานะคะ แล้วก็พี่ขอเลือกเป็นสกาตัวนี้ละกัน เอาออกไปเลยทุกคน โอเคค่ะ งั้นเราก็กดเพื่อจะให้น้องเอาออกไปเลยนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน ไหนไหนหมุนซิจะออกภายใน9เพชรหรือเปล่า หมุนไปเลย หมุนไปเลย ไหน เฮ้ยทุกคน โอ้ my god อีกนิดเดียว พี่จะได้ชุดแล้วว่ะถ้าเขาหยุดนะคือพี่ได้ภายใน9เพชรเลยอะแต่แบบ พี่ชื่ออะไรคะทุกคน พี่ชื่อ Queen Queen S Queen S ก็ต้องหมดอยู่แล้ว เหมาตู้ ใช่ พี่คิดว่าเหมาตู้ ได้ AC มาแล้วนะคะ ตอนนี้ โอเค เหมาตู้ไหม จะเหมาตู้ไหม ขอเหอะ อย่าไม่อยากเหมาอ่ะ เอาจริงไม่อยากเหมาเลย เฮ้ย ทุกคน เหมาตู้ไหมอ่ะ อ๋อ ขอเหอะ ไม่เหมาได้ไหม โอเค ทุกคน คือเป็นอันว่าทุกคนรู้กันว่าพี่เหมาตู้ โอเคค่ะ เราก็จะเปิดแล้วก็สวมใส่ไปเลย นี่ค่ะ ว้าว สวยมาก เท่มาก สุดยอดไปเลย พี่ว่าแอบคล้ายกับชุดขั้นของซีซั่น1อยู่นะ นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพี่พาไปดู skin ปืน AC80 นะคะ ที่พี่ได้มาเมื่อกี้ อ๋อ นี่ไง นี่เลยค่ะ อันเก่าของพี่จะเป็นตัวนั้นเนาะ เจาะเกาะ แต่อะวันนี้เราขอเล่นตัวนี้แล้วกัน จะได้รีวิวให้น้องๆดูด้วยว่าดีไม่ดียังไง โอเคครับ ตัวนี้แล้วกันนะคะ นี่เลยค่ะ ทั้งหมดพี่ก็คือเหมาตู้ พี่คือควีนแห่งการเหมาตู้อยู่แล้ว ก็
I didn't choose to lead.
ฉายาคือพี่ ควีน
Leadership chose me.
ส่วนของน้องๆคนไหน หมดไปเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะ นะใครโชคดีได้แค่9เพชรก็บอกด้วยส่วนชุดนะคะ มันจะเป็นชุดของแบรนด์ Densho นะคะ คือเป็นแบรนด์แบบผสมผสานของความเป็นญี่ปุ่น เนาะมันเป็นแบรนด์ใน Free Fire นั่นเองเหมือนแบบในโลกความจริงอะที่เรามีแบรนด์ต่างๆ ใช่ไหมอันนี้คือชุดผู้ชายนะคะเพิ่งพี่หมดไปเยอะมากแล้วพี่ก็ไม่ได้เลย ไม่มีการันตีอะไรเลย นี่คือชุดของผู้ชายนะคะ ส่วนชุดของผู้หญิงก็คือชุดนี้นั่นเองที่พี่ได้มาในการหมดตู้ หมดตู้ยังดีนะคะ ที่แบบมีการันตีว่าเออเราได้แน่ๆโอเค
I didn't choose to lead.
ค่ะวันนี้พี่หมดไปทั้งหมดเหมาตู้เนาะก็น้องๆก็ไปไล่เอาละกันนะคะว่าเท่าไหร่
Leadership chose me. I didn't choose to lead. Leadership chose me.
ไว้วันนี้พี่ลาไปก่อนนะ
I didn't choose to lead.
คะ ส่วนใครหมดไปกี่ เพชรโชคดียังไง
Leadership chose me.
คอมเมนต์ บอกพี่ด้วยนะ รักอยู่นะ จุ๊บจุ๊บ